สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมของชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันนะครับ หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันเนาะ แล้วก็ชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยมันหลุดออกจากกันแล้วเนาะ พลังงานมันขาดจากกันแล้ว คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะ แต่ถ้าเกิดชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไปอ่ะ แต่ว่าพอกลับมาดูดวงคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักยังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับ ก็ให้ดูดวงคลิปนี้ต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ชาวราศีกันย์ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหนื่อยอะเหนื่อยที่ต้องความรักครั้งนี้มันเหนื่อยมากๆเลยที่ต้องจัดการอะไรปัญหาหลายๆอย่าง ซึ่งเขาคนนี้ ไม่ยอมแก้ไขอะไรเลยเนาะเอาแต่ใจมากๆ แล้วคุณไม่สามารถ จะจัดการอะไรได้ แล้วคุณรู้สึกว่าค่อนข้างเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมแล้วสิ่งที่เขาก็ทำมากๆเลย นะไอ้ความรักครั้งนี้แล้วคุณบางทีก็อยากเลิกเหมือนกันอยากให้มันจบๆไปเหมือนกัน แต่ว่ามันเลิกได้ไหมมันก็ยังไม่ได้หรอกเพราะเขาก็ยังไม่ยอมเลิกนะคนที่เขา คนคนนั้นของคุณก็ยังไม่ยอมจบความสัมพันธ์นี้นะครับเขาก็ยังยืนกรานอยู่ เอาล่ะเรามาดูเนาะว่าณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคมเนาะ เป็นยังไงบ้างเขาเองก็ยังเหมือนเดิมเนาะสร้างเรื่องปัญหาวุ่นวายคุณมาเรื่อยๆต่อเวลาให้คุณรู้สึกค่อนข้างกลุ้มนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเองก็ยังมาทำดีทำอะไรดีๆกับคุณอยู่นะทำนู่นทำนี่ดีๆคุณอยู่แล้วก็มีความหึงหวงคุณด้วยซ้ำแล้วก็ถ้าเกิดคุณไปยุ่งวุ่นวายใครเนี่ยอาจจะโดนเพ่งเล็งจากเขานะเพราะเขาไม่ค่อยอยากให้คุณไปยุ่งวุ่นวายใครแล้วก็บางทีอาจจะมีการทำประชดกับคุณกลับด้วยซ้ำในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณมีคนมาสนใจคุณเยอะมากเกินไปเนี่ยเขาจะมีการทำประชดประชันกลับนะครับ ซึ่งเขาเองก็รู้สึกว่า เขาอยากเก็บรักษาคุณเอาไว้ไม่อยากให้คุณหลุดมือไปนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะจ๊ะ คุณเองก็รู้สึกเบื่อหน่ายมากในพฤติกรรมของเขา มีความเซ็ง มีความเบื่อหน่ายมากๆเลย เบื่อที่ต้องตามใจเขาทุกอย่าง ต้องทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเนาะ คุณเองก็รู้สึกอยากไปทำอะไรใหม่ๆบ้าง อยากไปเจอสิ่งใหม่ๆบ้าง อยากไปพักผ่อนสมองบ้าง เบื่อเขามากๆเลยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขารู้อยู่ว่าเขามีคำขู่คุณเอาไว้อยู่ ฉะนั้น คุณก็ทำอะไรไม่ได้ โดนคำขู่ไป โดนคำพูดอย่างนั้นไป แล้วก็รู้สึกว่า เขาค่อนข้างละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวคุณมากเกินไปด้วยซ้ำนะ แต่เขาล่ะ เขาคิดยังไงต่อตัวคุณอยู่เนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดคุณจะ ไม่ยอมปล่อยแล้วก็มีความระแวงคุณค่อนข้างสูง เพราะเขาค่อนข้างมองว่าเนี่ย ไอ้ทั้งหมดที่ฉันเลือกมาคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ที่สุดแล้ว ในบรรดาคนหลายๆอย่าง คนหลายๆคนหรือสิ่งที่ฉันเจอมา คือคุณน่ะจะอยากให้เป็นรักระยะยาวของฉัน นะ ฉะนั้นเขาค่อนข้างคาดหวังคุณค่อนข้างเยอะจริงๆ แล้วก็ยังเพ่งเล็งคุณอยู่ว่ามีใครมายุ่งวุ่นวายคุณหรือเปล่า แล้วช่วงนี้เขายังอยากรู้เรื่องราวของคุณนะ ไปถามคนนู้นคนนี้ด้วยซ้ำนะ พยายามตามสืบเรื่องราวของคุณ แล้วก็พยายามคุยประวัติของคุณด้วยซ้ำ พยายามสืบเรื่องราวเก่าของคุณว่าคุณอะเคยทำอะไรมาบ้างนู่นนี่นั่นเพื่อจะเก็บไว้เป็นข้อมูล เราก็จะได้กันคนเก่าๆของคุณไว้ไม่ให้มายุ่งวุ่นวายคุณนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า ในอนาคตระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันนะจ๊ะไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 สิงหาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 สิงหาคมเนาะ โดยปกติเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่จะมีชาวราศีกันบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ เอาล่ะมาดูกัน 16 ถึง 23 สิงหาคมชาวกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างเบื่อเบื่อมากๆเลยไอ้กฎระเบียบหรือข้อบังคับของเขาเนี่ยเบื่อ <laughs> ฝุดๆมากๆแล้วก็เขาเองก็พยายามจะบีบบังคับคุณหลายๆเรื่องมากๆเลยเนาะซึ่งคุณก็รู้สึกโมโหนะบางทีมันก็โมโหนะรู้สึกว่ามันเกินไปหรือเปล่าวะตรงนั้นตรงนี้เนี่ยฉันก็ต้องมีธุระของฉันบ้างเปล่าวะมาบีบบังคับเกินไปให้ทำตามกฎอ่ะแต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเนาะคุณก็ทำแบบช่างมันปล่อยวางไปแต่บางครั้งก็อึดอัดมากๆนะ แล้วเพราะว่าคุณเองก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันมากกว่านี้ก็เลยได้แต่ทำตาม เส้นหรือกรอบที่เขาวางเอาไว้นะจ๊ะ แล้วก็ระหว่างวันที่ 24-31 สิงหาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะในช่วงนี้ 24-31 สิงหาคมคุณเองก็รู้สึกว่าก็อยู่ไปแล้วกันเนาะทำอะไรไม่ได้ก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันอ่ะจะว่าจะทำอะไรก็พูดมาจะให้ทำอะไรก็บอกมาอ่ะทำให้หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยยอมแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างแต่เหมือนว่าคุณทำอะไรไปเขาก็ไม่ถูกใจเหมือนถึงคุณพูดไปนะว่ายอมทำตามทุกอย่างแล้วพูดมาเขาก็คิดว่าคุณจะประชดประชันอีกนะฉะนั้นตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยเข้าตาเขาเท่าไหร่เขาจะค่อนข้างไม่ มองคุณว่าคุณ หาเรื่องหรือเปล่าพูดอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นขึ้นมานะจ๊ะ ฉะนั้นคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยอ่ะเหนื่อยที่แบบว่าเฮ้ยเรื่องการงานฉันก็เหนื่อยแล้วฉันต้องเหนื่อยนั่งตามใจอารมณ์เธออีกเหรอเนาะคุณจะมีความคิดเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยและบางครั้งบางทีคุณก็คิดว่าเฮ้ย แวบขึ้นไปหัวว่าหรือว่าฉันควรจะหยุดความสัมพันธ์นี้ดีหรือเปล่าวะนะมันแวบขึ้นไปที่หัวเหมือนกันนะ ก็จบ การดูดวงความรักของชาวราศีกันไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมนะจะดูการเรื่องการงานการเงินหรือความรักเพิ่มเติมก็ได้แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า